แอนแอนแอนมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน Kaeเก๋ Channel นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เมนูนี้นะคะ ก็พาเพื่อนๆมาเข้าครัวกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเมนูสุดแสนจะอร่อยนะคะ ก็คือต้มกระดูกหมูใส่ผักกาดดอง ดูสิคะเพื่อนๆ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ หวานๆเค็มๆนี่นะคะ อร่อยอร่อยจริงๆนะคะ ต้มผักกาดดองกินได้กินดีนะคะ ได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลยค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ ใครสนใจเมนูนี้นะคะ ก็มาลองทำกินกันได้เลยค่ะ <laughs> อร่อยอร่อยค่ะ ไปค่ะ เราไปเข้าครัวกันนะคะ นี่นะคะ เลือดหมู เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> กระดูกหมู <laughs> นี่นะคะ หนึ่งกิโล นี่นะคะ เราก็จะมาล้างทำความสะอาดกันนะคะ ใส่ไว้ในตู้เย็นเอามาละลายน้ำมันก็เลยเยอะหน่อย นี่นะคะ เราก็จะใส่เกลือนะคะ เคล็ดลับในการล้างหมูนะคะ ใส่เกลือป่นประมาณหนึ่งช้อนนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็โคเรโคเร <laughs> ขยำขยำค่ะ ขยำให้มันเข้า ให้มันล้างมันหมูออกนะคะ นี่นะคะ ความคาวของหมูนะคะ แล้วก็ล้างน้ำสักสองน้ำนะคะ อันนี้น้ำที่สองแล้ว เริ่มใสแล้วค่ะ ก็เราก็จะมาสงๆนะคะ ใส่จานไว้นะคะ นี่นะคะ ให้มันสะเด็ดน้ำนิดนึงนะคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ เนื้อแบบกระดูก โครงกระดูกเนี้ย ดูสิคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ มีแต่เนื้อ เนื้อ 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 <laughs> มาค่ะ เราก็จะมาดูนางเอกของงานนะคะ นี่นะคะ ผักกาดกระป๋องนะคะ <laughs> นี่นะคะ สี่กระป๋องค่ะ วันนี้เราจะทำสี่กระป๋องนี่แหละค่ะ นี่นะคะ สุดแสนจะอร่อยเลยค่ะ ผักกาดดอง นี่นะคะ เราก็จะมาเปิดฝานะคะ เปิดยากนิดนึงนะคะ ระวังมือนิดนึงนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเทน้ำออกนะคะ เน เทน้ำออกเนี่ยไม่ได้ทิ้งนะคะ เอาเก็บไว้ใช้นะคะ นี่นะคะ เทน้ำออก น้ำผักกาดดองเนี่ยอร่อยมากเลยนะคะ เค็มๆเปรี้ยวๆนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ หวานๆนิดนึง นี่นะคะ เขาดองอร่อยมากเลย เราก็จะเก็บน้ำผักกาดดองเอาไว้ต้มนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็จะมาเอาเนื้อผักกาดนะคะ ออกจากกระป๋องนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นเป็นชิ้นพอคำนะคะ เพื่อนๆ <laughs> อันไหนที่มันเล็กๆแล้วเราก็ไม่ต้องหั่นนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เราก็จะมาหั่นชิ้นใหญ่ๆ แบะๆออกมานะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอคำนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเอาทั้งชิ้นไปเลยก็ได้นะคะ แต่มันจะใหญ่เกินไปจะกินยากนะคะ <laughs> นี่นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะพักใส่จานไว้ก่อนนะคะ นี่นะคะ หนึ่งจานเลยค่ะ สี่กระป๋อง นี่นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ไปค่ะ เราก็จะมาดูผักนะคะ อันนี้เราจะใส่ตั้งโอนะคะ เขาเรียกใบตั้งโอนะคะ หั่นเป็นชิ้นประมาณนิ้วนึงนะคะ พอคำค่ะ พอคำ หอมมากๆเลยค่ะ ใบตั้งโอนะคะ เอาเก็บไว้โรยตอนที่เราต้มเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เคล็ดลับสามเกลอนะคะ ก็จะมีกระเทียมนะคะ เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> อันนี้จะเป็นพริกไทยนะคะ พูดผิดนะคะ ตำพอแหลกเสร็จแล้วก็ใส่กระเทียมนะคะ แล้วก็รากผักชีนะคะ นี่นะคะ ลงไปตำๆพอแหลกนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากก็ได้นะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เราก็พักใส่ถ้วยไว้นะคะ เสร็จแล้ว นี่นะคะ สามเกลอ ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ วัตถุดิบก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ เพื่อนๆจดสูตรกันได้เลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีผักกาดดอง หนึ่งกระป๋องหั่นเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็กระดูกหมูนะคะ หั่นเป็นชิ้นพอคำนะคะ นี่นะคะ สีสันน่ากินมากเลยค่ะ ตามด้วยใบตั้งโอนะคะ หั่นเป็นชิ้นประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ แล้วก็เกลือป่นนะคะ น้ำตาลทรายประมาณหนึ่งช้อนนะคะ อันนี้สามเกลอนะคะ แล้วก็น้ำกระเทียมดองนะ เอ้ย ไม่ใช่ น้ำผักกาดดอง โอ้ย นี่นะคะ ตามด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสฝาเขียวนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ไปค่ะ ตั้งน้ำนะคะ ตั้งน้ำพอเสร็จแล้วเราก็ใส่สามเกลอลงไปเลยนะคะ อันนี้บ้านเก๋ๆ Channel จะไม่ผัดนะคะ บางคนก็ใช้ผัดก็ได้ค่ะ แต่อันนี้จะขอต้มนะคะ เพื่อให้น้ำมันใสๆนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่เกลือป่นประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ กะดูตามปริมาณของ เอ่อ วัตถุดิบที่เราจะใช้นะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยกระดูกหมูละค่ะ กระดูกหมูนี่เราก็ลวกน้ำทิ้งไปแล้วหนึ่งครั้งนะคะ นี่นะคะ เทใส่ลงไปเลยค่ะ หนึ่งกิโล <laughs> เต็มหม้ออีกแล้วเช่นเคยนะคะ นี่นะคะ นี้เดี๋ยวเราก็จะตุ๋นไว้ให้มันเปื่อยสักพักหนึ่งนะคะ ตุ๋นไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆ สำหรับบ้านเก๋ๆ Channel นะคะ ก็จะลงพรีเมียร์นะคะ จันทร์พุธศุกร์นะคะ เวลา สิบสี่จุดสามศูนย์ น.นะคะ ประมาณ สิบ นาทีนะคะ เพื่อนๆว่างแวะเวียนมาส่งกำลังใจให้บ้านเก๋ๆ Channel ได้นะคะ และก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ จะกลับเอาขนมไปให้ค่ะ <laughs> นี่นะคะ ใคร ใครได้แล้วมาซ้ำก็ได้ใหม่นะคะ <laughs> นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ช้อนเอาฟองออกนะคะ นี่นะคะ ตุ๋นไว้ก่อนนะคะ เปิดไฟกลางนะคะ เพื่อนๆ ให้กระดูกหมูมันเปื่อยสักนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ เพื่อนๆ ตุ๋นไว้ก่อนนะคะ นี่นะคะ เราก็ช้อนเอาฟองออกให้มากที่สุดนะคะ เสร็จแล้วประมาณนี้นะคะ เราก็จะใส่นางเอกของเรื่องนะคะ ก็คือน้ำผักกาดดองนะคะ ตามด้วยความอร่อยนะคะ นี่นะคะ คนอนะคะ <laughs> นางเอกของเรื่องอีกแล้ว คนอหนึ่งก้อนนะคะ เพิ่มความอร่อย แล้วก็ใส่ผงปรุงรสเลยค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ ซอสฝาเขียวนะคะ นี่นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายประมาณครึ่งช้อนนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมรสกันก่อนนะคะ ว่าเราจะต้องเติมอะไรอีกไหมนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เรายังไม่ได้ชิมนะคะ นี่นะคะ พอใส่น้ำผักกาดดองสุดแสนจะอร่อยลงไปเนี่ย มันก็จะเพิ่มความ ความนัวความอร่อยขึ้นอีกนะคะ เพื่อนๆ <laughs> นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ผักกาดดองไปเลยค่ะ หนึ่งจานนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็ตุ๋นไปเรื่อยๆอีกสักพักก่อนนะคะ ด้วยไฟปานกลางนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ หอมน่ากินมากๆเลยค่ะ เมนูนี้นะคะ ผักกาดดองเนี่ยอร่อยมากเลยค่ะ มาค่ะเพื่อนๆดูสิคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาลองชิมรสกันนะคะ นี่นะคะ อืม โอเคเลยค่ะ รสชาติ เปรี้ยวหวานมันเค็มนะคะ มาค่ะ ตอนนี้เราก็จะใส่ใบตั้งโอนะคะ นี่นะคะ หอมเลยค่ะ พอใส่ใบตั้งโอนี่ยิ่งหอมหอมนะคะ เพิ่มสีสันแล้วก็รสชาติในการกินนะคะ นี่นะคะ หากเพื่อนๆสนใจเมนูนี้นะคะ ต้มกระดูกหมูใส่ผักกาดดองนะคะ กินซดน้ำร้อนๆนะคะ เพื่อนๆ อร่อยสุดๆเลยค่ะเพื่อนๆ หากใครสนใจอีกแบบนึงนะคะ ก็คือเขาเรียกว่าต้มผู้กองนะคะ ต้มผู้กองนี่ก็คือจะเพิ่มก็คือตำพริกพอแหลกนะคะ แล้วก็มะนาวบีบไปนะคะ แล้วก็ตักต้มผักกาดดองใส่นะคะ สุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆ ใครสนใจก็ลองทำกินกันได้นะคะ รสชาติก็จะมีเผ็ดจี๊ดจ๊าดนะคะ <laughs> มาค่ะ ตอนนี้ของเราก็เสร็จแล้วนะคะ มาตักตั้งโต๊ะเสิร์ฟกันเลยนะคะ เพื่อนๆ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว รอกินกันได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ บ้านเก๋ๆ Channel นะคะ ก็ทำเมนูแสนอร่อยนะคะ ก็คือต้มกระดูกหมูใส่ผักกาดดองนะคะ มาให้เพื่อนๆได้ลองชิมความอร่อยกันนะคะ หวังว่าคงถูกใจเพื่อนๆ แล้วก็ เอฟ ซี ทั้งหลายนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมบ้านเก๋ๆ Channel นะคะ และที่สำคัญนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่นะคะ มากๆที่แวะเวียนมารับชมคลิปและให้กำลังใจบ้านเก๋ๆ Channel เสมอมานะคะฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะขอลงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้านะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆรวยๆตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ See you again tomorrow. Bye bye. Bye bye ค่ะ.